สวัสดีครับ ผมตาตนบ้านทุ่ง วันนี้รอบเที่ยงก็มากันอีกแล้วครับ นานแล้วครับ ไม่ได้ลงคลิป วันนี้ลงซะหน่อยครับ ส้มตำปูปลาร้านี่ครับ โอ้โห นี่ซื้อมาจากร้านอร่อยดูสิครับ ใส่ปูเป็นตัวๆ นี่ขาใหญ่ๆ นี่ โอ้โห เป็นไง น้ำลายจะไหล นี่กินกับขนมจีนครับ วันนี้ซื้อขนมจีนมา ปึ๊บ โอ้โห อร่อย อร่อย เริ่มต้นด้วยส้มตำปูปลาร้าครับ แคบหมูครับ จิ้มส้มตำ เป็นอย่างนี้ อร่อย พริก ยอดกระถินครับ อร่อยมันเลย ต้องฝักด้วย ถ้ามันไม่ฝักด้วย ทั้งหนึ่งเลย เนี่ยครับ ส้มตำสูตรอีสาน แก้มเลยครับหมู อร่อย เนี่ย ส้มตำสูตรอีสานเนี่ย ใส่มะกอกด้วย มะกอกน้ำ อร่อย อร่อยดีครับ ใส่มะกอก ใส่มะกอก ใส่มะนาว สุดยอด กองทัพต้องเดินด้วยท้อง พักเที่ยงต้องกินให้อิ่มไว้ จะไปไหนมาไหนก็ได้ไม่หิว แซ่บดีจัง ยอดกฐิน มัน ขนมจีน 5 บาทเอง โอ้ย มื้อนี้ 35 บาท โอ้ย เผ็ดแล้ว สั่งเผ็ดมา ใส่ปูเป็นตัวๆ ตนเรื่องเนี้ยไม่รู้จะไปไหน พักเที่ยงก็ซื้อส้มตำมาลงคลิปเล่นสนุกสนานของตาสนบ้านทุ่ง สนุกสนานของเราไป นะ กินกันไป คุยกันไป ทำคลิปลง YouTube ด้วยแม่ เห็นป่ะ ใช้เวลาคุ้มค่า เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้หยุด ยังไม่รู้ว่าจะไปไหว้พระที่ไหนเนี่ย ช่วงเข้าพรรษาต้องทำบุญหน่อยครับ ประเพณีไทยของเรา เข้าพรรษาพระท่านจะจำศีลเลยครับ ออกไปไหนไม่ได้ ไปไหนก็ต้องกลับมาจำศีลที่วัด ถ้าเกิดไม่มากลับมาจำศีลที่วัดนะ ถือว่าขาดพรรษา เราถึงได้เข้าพรรษา ชาวบ้านเขาก็ถึงได้ไปทำบุญกัน เดี๋ยวออกพรรษาก็เป็นงานประเพณี ทอดกฐิน ทอดผ้าป่า ปลาร้าเป็นตัว <laughs> ไว้ฉีกกิน อร่อย อร่อย ลืมซื้อกระดาษเช็ดชู่มา กินเผ็ดๆ อย่างนี้ต้องมีกระดาษเช็ดชู่ ดู ให้เยอะเลย ส้มตำ 30 บาท เผ็ด กระถินอ่อนๆ ส้มตำสูตรเด็ดแซ่บๆ ส้มตำโค้งวัดพนัญเชิง อร่อยครับ เผ็ด แกมแคบหมูแล้ว เผ็ด โอเคครับ มื้อกลางวัน ส้มตำปูปลาร้า แก้มแคบหมู ขนมจีน อร่อยอร่อยจากตาสนบ้านทุ่ง โอ้เผ็ดมาก ชอบตาสนกดไลค์กดแชร์ให้ตาสนหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตาสนทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ จากตาสนบ้านทุ่ง